บราซิล อุ้ย เบนเซม่า อองลี
หากใครกำลังมองหา ไอ ดี เทพๆ หรือขาย ไอ ดี แนะนำเลยครับ เพจรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ by โอ๊ต มีทั้งขาย ไอ ดี ทีมพร้อมเล่น ไอ ดี เอ็ม ล้วน ของใหม่ตลอดปลอดภัยไม่โกงแน่นอน นอกจากซื้อขาย ไอ ดี ยังมีบริการโอน M เข้า ไอ ดี หลัก ดิวนักเตะขายยาก และอื่นๆครบวงจร สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หรือทักเพจได้ที่รับซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ by โอ๊ตครับผม
Let the darkness take control.
เฮ้ยผมขอยี่สิบสามเถอะแต่นะเติมหมื่นหนึ่งได้อะไรอ่ะเก้าสิบเก้า เอาแต่นี่จะห้าถึงแปดถ้าแปดพันอันนี้หกถึงแปด ได้ เอ็ม ซี top ร้อย วี ที อาร์ top ร้อย เฮ้ยคุ้มอยู่แล้วเนี่ยทำไปเล่นไป เอามามาแล้วส่วนใหญ่เขากดกันยังไงอ่ะ กดทีละหนึ่งร้อยครั้งแบบว่า Epic หรือว่า Legend เลท เหรียญถ้าเกิดกด Legend จะออก สองจุดสองห้า เท่า อันนี้แสนห้า อ๋ออันนี้ครั้งแรกมันจะลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง กิจกรรม TOKENDRAW น่าจะเป็นกิจสุดท้ายของ ยี่สิบสาม ที วาย แล้วปะเขาเขียน The Final ยี่สิบสาม ที วาย แล้วเนี่ย ก็ มาดูกันว่าจะคุ้มมากน้อยแค่ไหน มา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 ลุยเลยครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> หาเหรียญอยู่เหรอ เอา แล้วคืออะไรวะน้า <laughs> โอ้ไหวปะเนี่ย กิจกรรม โอ้ปวดหัวเลยวะ ต้องไปเล่นในเว็บเหรอ อ๋อได้มาสองอัน โอเคโอเคอ่ะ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  อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงผมได้มาสองอันเองเหรอ ไอเหรียญ เอ็ก ไอ เนี่ย อันนี้มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ สิบสี่ สิบแปด โอ้โห โอ้โห ไอ เอ็ก ไอ ต้องมาเยอะๆเลยนะ ไอเหรียญเนี่ยไม่ใช่ เอ็ก ไอ ไอเหรียญ เหรียญอันสุดท้ายเนี่ย โอ้ยสี่เลยว่ะ สามพัน เอ็ม พันห้า แต่นะขอดูของข้างในก่อนดิ ของข้างในมี ของข้างในมีแคป อี บี อ๋อ มันจะมาให้ไหมเนี่ย โอ้อีกสาม แล้วจะรู้ได้ไงว่าเราเล่นไปเท่าไหร่แล้ววะทุกคน อ๋อนี่ไงโหห้าพันแล้วเหรอ <laughs> เกือบไปสองสามทีนี่คือห้าพันแล้วเหรอ เพิ่งได้มาใบเดียวเองนะเนี่ย อ่าขอสักสองใบแล้วกัน คุ้มๆหน่อย เออ มาดิ มาดิ มาดิ
โอเค ถึงหมื่นยัง ยังไม่ถึง แต่นี้เราได้สองใบแล้วถูกไหมโอเค อ่ะไปไปอีกทีนึง เร็วมาก ทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมาก นี่คือหมื่นหนึ่งแล้วนะ กดแป๊บเดียวแบบว่า มีสักล้านหนึ่งนี่คือมันมือเลยนะ แสนหนึ่งผมว่ามันยังหมดไวเลยอะอันนี้คือหมื่นหนึ่งนี่คือไม่ถึง ไม่ถึงสองนาทีอะ ไปอย่างเร็วเลย กิจกรรมก็ทำมาแบบว่า สูบจริงวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สูบไม่สูบมันอยู่ที่ของข้างในวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้คือคุ้มสุดแล้วใช่ไหม อ่านี่แหละยี่สิบสาม ที วาย แน่นที่สุดละ มาเลย ผมไม่น่าจะเอาอะไรเพิ่มไหม เอานี้แหละ ผมไม่น่าเติมเพิ่มแล้วหรอมั้ง อันนี้แหละ ไปเลย มามามา แล้วบวกแปดแล้วได้มากี่ใบวะเนี่ยสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด แปดใบหมื่นหนึ่งกับแปดใบก็ อ่าทรงดีอยู่แต่ดูเงิน M เงิน M คุ้มป่ะเนี่ยสามสี่สอง สามแสนสี่หมื่นสองพัน
A few moments later.
โหเท่าไหร่วะเนี่ย ก็ประมาณแสนห้าอยู่ประมาณเกือบเกือบประมาณนั้นครับแสนห้า หักลบนิดๆหน่อยๆ ประมาณแสนห้าแสนสี่ น่าจะได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน พวกแบบสองถึงสี่อะไรอย่างงี้เดี๋ยวเปิดเปิดไปก่อน เดี๋ยวอ้วนไม่นับไอคอน แอล เอ็น น่าจะคุ้มสุดครับสวัสดีครับคุณทีสวัสดีครับ เปาโลมาลดินี่ว่ะ แอล เอ็น เนี่ยมันยาวิดิชที่คิดเอาไว้จะทำฟูลอะไรต่อ อืม เปิดนี่กันนี่เผื่อยี่สิบสาม ที วาย มันจะออกมาให้ผมว่ะ สิบกว่าใบ โอ้ ลูเบนดีอาร์ส ตัวละห้าพันแปด สี่พันห้า ถึงเวลาละของพวกบวกห้าบวกแปด ไปเล่นไอคอนโหดดิครับผมยังมีอยู่ในทีมเลย แต่พอมาเล่นในแรงอะไรเงี้ยมันจะเบียดยากนิดนึงผมว่ามันจะ สเปน อ่ะสเปนมาอีกแล้วล่อผมอีกแล้วสเปน <laughs> ซี ดี เอ็ม สเปน บูสเกตว่ะ สองหมื่นสาม ขอตัวบาเยิร์นหน่อยเว้ย ไปทำบาเยิร์นเนี่ยนะ ไปทำทีมบาเยิร์นดีกว่าว่ะ โอ้โห ไปเลยไปเลย ไปให้ไว ไม่เชื่อเฉย เอากันเนี่ยบอกแล้วนี่ไม่เชื่อทำมาเป็นไม่เชื่อเราแล้ววะ ไม่ต้องคัดหรอมั้งไปแล้วกัน อย่ารีรอละ <coughs> อยากไปลุ้นบวกแปดละ เฮ้ย โอ้ใครวะเนี่ย มาตินโอเดกาตอนแรกผมนึกว่าฮาแลนด์โอ้โหยี่สามทีวาย แต่เป็น ซี เอ เอ็ม ผมก็ลืมลืมโอเดกาไปเลยโอ้โห มา เอาคุ้มหน่อยนะ อะไรแพงๆบ้างเนี่ยซาลาตันลูนี่ แค่นี้นะ นานๆก็สี่ห้าหมื่นประมาณนั้น โอ้โห เอาดีๆ เซรีซีรีส์โอ้โหใครวะเนี่ยฟูลแลมโอ้ เอานี้ก่อนแล้วกัน ไหนลองใบแรกก่อนเลยดิ มา นี่ไง เบลเยียม ซี บี อังเดเบเลโอ จบสกอร์ต่างกันสองก็เฉยๆครับไม่ได้เยอะเลยมาก อ๋ออะไรวะเนี่ย เอาของผมหน่อย คุณลิดอะไรอย่างงี้ได้ไหมแคป อี บี เอส โอ้โห มันทำเลย เทเคเลนเบิร์ก อันนี้ไม่ต้องหวังอาร์ไนป่ะวะ เอาให้หน่อยนะ คุ้มๆไปก่อนเลยอะดอโด้ไป คุ้มหน่อยว่ะผมว่า ไม่คุ้มมือ บราซิล อุ้ย เบนเซม่าอองลี เทเซเก้ครับผมหนึ่งแสน เอ็ม โอเค โอเคอยู่ top ร้อยดาวิดเทเซเก้ โอเคใช้ได้ วันนี้เหรอวะ ไมเคิล เศรษฐีหน้าใหม่ ขอร้องละ ขอที่วายเหรอวะอ่ะมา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  บาแรกบาแรก สี่ใบนี้คือ โลกแห่งความเป็นจริงมันได้เกิดเกิดขึ้นแล้ว มาหน่อยมาหน่อย แคป เฮ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> สเปนซีบีลามอสโอ้ หลอกผมอีกแล้วว่า โอ้ หลอกกูอีกแล้วตัวตัวเดิมเลย ทำไงดีวะเนี่ย ยังไม่ชินอีก <laughs> มันต้องคุ้มละ เราอยากได้ ที วาย บ้างอะขอบ้างได้ไหม แอล เอ็น ที วาย อะไร เอฟ เอ เอฟ เอ เลิก <laughs> โอ้อะไรวะนะ ทำไมคนอื่นเขาคุ้มจังเลยอะทำไมผมรู้สึกว่ามัน มันคืออะไรวะเนี่ย นะ ไม่มีส่งเลยวะ อ่าใบท้าย
Oh, yeah.
มาคือมา <laughs> อ่า บี ดี บี โอ้อาฟองโซเดวิดใช่ไหมเอาบวกแปดนะบวกแปด บวกเจ็ดอ๋อ มา รอบที่สอง หัวร้อนว่ะ ใช่ไหมเรา มาอีกมือนึงไปเลย นี่เราได้ไอคอนมาเลยไงนี่คือแจกคือปรับให้ละ
A few moments later.
อ๋อผมว่าเอาเท่านี้แหละผมว่าเลยเราจะมั่วทรงกันเกินไปละ อืมเราจะมั่วทรงกันเกินไปแล้วนะ เราจะแบบว่า ตามใจฉันเกินไปละ เอาเท่านี้แหละ ไม่เอาแล้วไม่เติมแล้วไม่เติมแล้วเลิกเลิกเลิก ส่งท้ายแล้ว มันต้องคุ้มบ้างเหรอวะ ตะกี้สี่เก้าสี่เนี่ย โอ้เท่าไหร่วะเนี่ย หกสี่เจ็ดสี่เก้าสี่เท่าไหร่วะ ประมาณเหมือนเดิมอะแสนห้าประมาณนั้นครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเอ็ม ไปเลยไปเลย หมื่นที่สอง ถุงโจ เอาถุงนั้นไปเก็บเลยนะถุงโจน่ะ คราวนี้คือทรงไม่ดีเลยอ่ะทุกคน หนักมากเลยตอนนี้ เอามา บี ดับเบิลยู ซี ดูใครวะเนี่ย ฝรั่งเศสแบ็คลูคัสเฮอร์นันเดสหมื่นหก โรเมโลโอ้โห อีบา โอ้โห คนห้าพันเอ็ม ตอนนี้ต้องการเครื่องช่วยหายใจแล้ว อ่ะคุณหลิดมาได้ไหมคุณหลิดมาคือผมฟื้นเลย ขอเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใบพวกนี้มัน นิดหน่อยวะ โหตัวเดิมเลยอ่ะเฮ้ยเกินไปเปล่านาย อย่าเพิ่งเสียใจเหรอ โอเคโอเค ทำไงดีวะเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย ไม่มีทรงเลยอ่ะตอนเนี้ย มา ลูเกต มึงเป็นใครเนี่ย เกลสันมาตินอ่ะเกลสัน มวนทองเลยวะ เอาตัวอ้วนมาก็ได้ตัวอ้วนมาผมก็ฟื้นอยู่อ่ะ เอ็ม ซี นะ เละวะ เอาไปไปไป คนเรามัน โอ้ ไปเนี่ย มึงเป็นใครอีกแล้วนะไปเป็นปุตกัตเหรอ โอ้ใช่ป่ะปุตกัตมัน อันนี้มันสัญชาติอะไรนะ ตัวละสี่หมื่น หนัก มันคือสัญชาติอะไรวะเนี่ย เบนเซม่าก็โอเคครับ โอ้ทำไมคนอื่นเขาเปิดกันดูคุ้มจังวะ อะ <laughs> โอ้มันหนักเกินว่ะเอาตรงเลยนะ เฮ้ย อ่ะมามามา ใบสุดท้ายละมันต้องมาหน่อยวะ ยี่สิบสาม ที วาย แอล เอ็น อะไรก็ได้เอาลูกไฟมาตุมๆมาให้หน่อยเหรอ เฮงๆหน่อยเอา เออมาเอาได้ลุ้นหน่อย <laughs> เอ้ยแสนหกเลย <laughs> อุ้ยจริงๆคากาวะ <laughs> อ่ะก็ยังโอเคอะปลอบใจหน่อยเว้ย <laughs> ได้มาเท่าไหร่อ่ะหมื่นสอง สี่ อันนี้แสนแสนห้าก็เป็นเท่าไหร่ประมาณสองแสนห้า ก็เหมือนเดิมอะจบที่สามแสนห้าประมาณเดิมครับอืม หนักมากตอนนี้ก็ประมาณเดิมแหละครับผมหมื่นสองหมื่นวันนี้ก็จบไปที่ประมาณ เท่าไหร่นะ ประมาณหกแสนเอ็มประมาณนั้น